เฮ้ยน็อกน็อก
อยู่ไหนวะ
นี่ไงสัตว์เฮ้ย
นี่ถ้ากูได้แชมป์นะเฮ้ยอะไรอะใครยิงไฟกัน
เฮ้ยมีคนยิง flare กัน เฮ้ยข้างหน้าเรา
บนยอดเหรอ
น็อก
เยสเคโรบินฮูดป่ะ
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติม SausageMan ราคาถูก ตอนนี้ทาง Top Up Gamer ได้มีบริการเติมเกม SausageMan แล้วนะครับ ใช้เพียงเลข ไอ ดี ในการเติมหลังจากนั้นนะครับ รอเพียง ห้าถึงสิบ นาทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมใช้บัตร Razer แท้ทุกใบนะครับ ไม่มีโดนแบนปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ และทางร้าน Top Up Gamer นะครับ ได้มีบริการเติมเกมอื่นๆ อีกมากมายนะครับ เช่น อาร์ โอ วี Free Fire Hearthstone Pubg Mobile Legends of Runeterra LOL Wild Rift เพียงคุณแอดไลน์ไปที่ แอท Top Up Gamer นะครับอย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะครับไม่งั้นจะหาไลน์ไม่เจอนะเติมถูกเติมเร็วเติมปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้อง Top Up Gamer ครับอย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะครับคุมเปิดนี่ใช้เวลาแค่อาทิตย์เดียวพอ
จริง
อาทิตย์เดียวเล่นเป็น
ลบเกมไป
ๆ ตึกตึกโป๊ะพามพาม
เฮ้ย เฮ้ยผมเกือบตก
ไอ้กูไม่มีปืนเลยวะ
อยู่อีกเหรอ
แม่ยูซี่กับธนูก็ได้ไว้สัตว์มาดิกูจะเป็นโรบินฮูดตาเนี้ย
อยู่อีกแล้ว
เฮ้ยได้ใจธนูแล้วล่ะธนูธนูทั้งเกมปะล่ะ
เออเอาเปล่า
เอามาล่ะเอาดิเอาดิกูทิ้งปืนด้วยมาดิ
อะดิ เอ้ยเหี้ยเลยเดี๋ยว หาลูกซองแป๊บ
แป๊บนึงได้ได้เอาทิ้งปืนด้วยมาโรบินฮูด
โรบินฮูดกับ snipe ดีกว่าน่าจะมัน
เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิจัดไป
โคตรเกลียดเลยเฮีย
ข้างข้างหลังอีก
กูบอกเลยโคตรเกลียน
ข้างหลังมีธนู
มาครับเราจะเป็นโรบินฮูดกัน
มา มาเลย มีกระเป๋าไหมนะกูไม่มีกระเป๋าเอ้ยมีแล้วนี่หว่า
Marking target location.
นี่กูเอาจริงนะกูทิ้งของหมดเลยเนี่ย
ทิ้งเหมือนกันทิ้งเหมือนกัน
มึงรู้จักตี้โรบินฮูดป่ะไอ้สัส <laughs> โคตรเกลียนกูบอกเลย
ไอ้บอสมึงทิ้งปืนกลดิบอสโอ้โห
Marking target location.
เอา snipe ไง snipe เล่นได้ไง
มันมันไม่ได้ทนาย
Marking target location.
snipe
ไปไหนอะเอาแบมไปนู่นพี่ ก้าว
Marking target location.
ไปไหน
วัดเทพใส่ลุง
โอ้โหแล้วมึงไปที่อย่างเถื่อนเลยโอ้โหโอ้ยเอาจริงดิ
มาดิได้ลองได้ลองได้ได้ลองมาโรบินฮูด
เนี่ยครับถามว่าทำไมไม่ติดแรงก็เล่นอย่างเงี้ยครับ
<laughs> มาดิมาดิ มีคนยิงด้วยเอาแล้วเอาแล้วมึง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 
ตี้โรบินฮูดมาแล้วทุกคน
มาแล้วมึงมาแล้ว
อยู่ไหนวะ
รู้ว่ะ ผมไม่มีเกาะ
แต่กูไม่มีปืนอะไรเลยกูไม่เห็น ยิงอะไรกันวะ
Spotted enemy.
โอ้ยน็อกน็อก
<laughs> โรบินฮูด รู้จักตี้โรบินฮูดเปล่า
ก็ลงลงลงมาลงมา
เข้าไปในบ้านตัว
อยู่ไหนกะ ไหนวะ
Marking target location.
โอ้โห
พี่ก้าวผมต้องการ เกาะ
He's down.
โอ้ยน็อกไอ้เชี่ยมันเจ็บมันเจ็บแล้ว
เฮ้ย แล้วพี่แล้วพี่มาคนเดียวทำไม
Eliminated. Pick up my respawn point. Thanks.
เฮ้ยมันเจ็บแล้วจริง เอาวะเราเป็นฮูดวะ เหยียดแค่ เก็บศพไปด้วยนะเก็บศพกูไปด้วย อ่า
นี่ผมต้องเดินถือสไนกับโรบินฮูดเลยเนี่ย
เฮ้ยแต่ว่าเรามันมีก่อนแล้วมันยิงไม่ตายนะเว้ยนัดเดียวอะ โรบินฮูดอะมันโดนทีเดียวไม่ตายเว้ย
ใช่คอพี่ใช่ผมถือโรบินฮูดกับสไน
เอาแล้วมึงเลยกูเล่นกันสองคนก็ได้มึงถือเป็นคนก็ได้บอส
เออ
เออเล่นกันเลยเล่น
เพราะ
พี่จะเล่นโรบินฮูดเฉย
มึงเคยเล่นแร็กนาร็อกเปล่ากูคือ hunter ไอสัตว์ขัดนกอยู่ตวง
ๆยังงั้นกูเป็น archer ก่อนตอนเนี้ยไอ้สัส
เออ
ยิงใครไม่ตายเลย
เออ
เฮ้ยกูไปเอาธนูกูไปเอาธนูกูก่อนเมื่อกี้ธนูอยู่ข้างบน
อนุตีบวกยัง
ยังยังใช้นี่เลยแบบ คอมโพสิตโบธรรมดาเลย
เฮ้ยเฮ้ย ยังไม่หมดยังไม่หมด ใครยิงมึงวะบอส
ยังไม่หมดไงก็มีอยู่ อยู่ไหนวะ
นี่ไงสัตว์
แข่งนัดเดียวไม่ตาย
<laughs> ไอ้บอสมึงยิงไม่โดน
เฮ้ยมันขึ้นขาวๆแล้วอ่ะ
ของกูของกูเปล่า
ไม่ไม่ก่อนก่อนพี่มาผมยิงไปนัดหนึ่ง แต่มันโดนตรงตีนไงมันน่าจะไม่เจ็บหรอก
พี่ก้าวตีบวกขนูยัง
ไม่มาแล้วกูเก็บสีฟ้ามาแล้วธนูตีบวกแล้วมีมี skin ที่ตีบวกแล้ว
เอาละเดี๋ยวผมตีบวกให้ก็ได้นะผมมีกระทา
แล้วไม่มี snipe ให้กูเล่นเลยเหรอวะมึงจะให้กูเล่นปืนเดียวจริงอะ
อะไร snipe นะ snipe เลเซอร์ไง
เออ ไหนอะ
เราจะเล่นอย่างนี้กันจริงๆใช่ไหม
อ่ะของจริงเดี๋ยวดูดิ
อาจารย์ไฟนี่ของจริงมาโรบินฮูด
เฮ้ยใครมียาบ้างวะ first aid อะ
ผมมีสี่
แบ่งหน่อยดิ
มีกัน
ไม่มีสักอันเลย
ไปคนละครึ่งไปโรบินฮูดเราแผงแผงหน้า ไอ้บอสเอาโบสามให้กูเลยกูเป็นแผงหน้า
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
<laughs>
กูอยากรู้มาไปเลย แล้วมันถอดไงวะพี่
มา ก็ตกดกระเป๋าอะเราก็ลากออกอะ
แล้วหมวกสามผมร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเองนะ
เออใช้ได้การสไนนัดเดียวพอ
เฮ้ยกูมีสม เฮ้ยกูเก็บ nade ก่อนกูลืม smoke ไอ้ที่ต้องมี smoke เว้ยจะเล่นโรบินฮูดอะหา smoke ไป
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมแล้ว
<laughs> หา smoke ก่อน พร้อมแล้วเนี่ยอะ มี smoke ลูกเดียว
เฮ้ย
นี่ถ้ากูได้แชมป์นะเอ้ยอะไรอะใครยิงไฟกัน
เฮ้ยมีคนยิง flare กัน เฮ้ยข้างหน้าเรา
บนยอดเหรอ
น็อก
เยสเคโรบินฮูดป่ะ ของจริง
นี่ผมเอา M M สิบหกมาเป็น
ไอทีมข้างบน
น็อกสอง ผมเช็คนะพี่
อยู่ไหนวะ มาให้หน่อยดิ อยู่ไหนไม่มีใครบอกกูเลย
ยังไม่เห็นเลย
ตรงเนี้ยพี่ตรงตรงเสาเรือ
อ๋อ เออกูเช็คขึ้นมาดีกว่า
อยู่ข้างล่างแล้วพี่ลงไปข้างล่างแล้วบอยบอยเพิ่งเก็บของมาช่วยก่อน
อยู่ข้างล่างแล้วขึ้นมาแล้วมั้ง
อยู่ข้างล่างแล้วมันลงมาข้างล่างมันลงมาข้างล่าง
มันขึ้นทางฝั่งนู้นได้นะ เนี่ย เฮ้ยหลังกล้องทิว ไปไหนแล้ววะ
โอ้ยน็อกน็อกอยู่นี่
Marking target location.
อย่าเคโรบินฮูดล่วงเลยกู พี่เก้า
ชุบก่อน อยู่หน้าเราอ่ะเนี่ยมันอยู่ใต้ตีนเราเนี่ย
คนมีปืน ยิงหน่อยโรบินฮูดกำลังแย่
เออสวย
ผมผมแย่ผมแย่โรบินฮูดกำลังแย่
ตายหมดตายหมดพี่เอ้ยใส่ดินเดินมาอีกว่าไอ้เหี้ย บอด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 
หัวเกาะแตกเลยว่ะ โคตรเกรียนบอกเลยโรบินฮูดครับผม
โอ้ยกอซ่าด้วยโอ้ทำไมกูไม่ได้กูอยากเล่นมากๆ
<laughs>
แต่ว่าเราต้องเล่นโรบินฮูด
เออ แบมไงแบมเล่นได้ไอทิวกูมียาเต็มเลยเอาปะ
เอา
แบมกอซ่าอยู่เนี่ย
เก็บมาจากตรง เก็บยาจากตรงนี้เต็มเลยเอาปะ
เอามีอันเดียว
เฮ้ยใครยิงวะ
ธนูพี่บวกอะไรวะ
หกแปด
บวกแปด
บอกแปดแต่ว่าไม่แต่ลบเด็กนะ <laughs> ยิงไม่โดนเลย
มีกิฟเทพใครเอาเปล่า
มึงถามว่ากูหรือกูใส่ได้ไหมล่ะ
เออไม่ให้กูใส่ธนูปะล่ะเผื่อมันจะยิงนิ่งขึ้น
แล้วจะนุ่งสีอะไรอ่ะ
สีน้ำเงิน
สีเดียวกันปะ
สีเดียวกัน
สีน้ำเงิน
เยสเค
รุ่นรุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกันอันนี้อันนี้รุ่นนี้นี่
เฮ้ยอันนี้มึงมึงเป็น hunter แล้วหวยมึงชุดมึงเท่อะกูเป็น archer อยู่ดูชุดกู <laughs> เป็น archer อยู่
นี่ตีบวกให้ตีบวก ไป
ไอ้แบบไปนู่นแล้วอะ
เปลี่ยนคาร์ดแล้วว่ะ
เหลือกี่คนเหลือยี่สิบเอ็ดคนเองโหนี่ถ้าได้แชมป์นี่สุดยอดเลยนะ
เออ ไอ้เหี้ยทำไมกูต้องแบบทำไมต้องฝืนตัวเองขนาดนี้ด้วยวะกูไม่เข้าใจ
งานนาเพื่อความสนุกสนานถ้าผลตอบรับดีนี่เดี๋ยวตาหน้าเล่น
คอนเทนต์เนี่ย
วี เอส เอส เลยเฮ้ยไอ้เหี้ยมีคนมาเฮ้ยมีคน
เชี่ยชิบหายแล้ว
เฮ้ยมีคน
Spot an enemy.
แบมโดน ใจเย็นแบม
Marking target location.
ใจเย็นโรบินฮูดกำลังไป
โรบินฮูดกำลังไป
ผมว่ายิงไกลๆถ้ามันได้เรื่องนะ
ใครๆเลยชนะไง
ไหนวะเออสไนด์เล่นได้ไง
ไหนวะคนอยู่ไหนวะ
อยู่ในโกดังเหรอแบม แบมไม่พูดวะฮัลโหล
โรบินฮูดขอความช่วยเหลือ
ไม่อะ แบมยิงใครอะ โอ้ชิบหายแล้ว คุยกับหัวไหล่เลยกู
Spot an enemy.
หึ
Spot an enemy.
ขวาขวา ไหนวะ อ๋อหลังหินหลังหินหลังหินทิว นี่นี่
Marking target location.
หินไหนวะ
นี่ไงเดินอยู่อ๋อบอทปะวะเฮ้ยไม่ใช่บอทนี่หว่าคน
คนคน น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
เฮ้ยเป็นคนกับตัวไกลเต็มเลยพี่ก้าว หมดสี่หมดเลยทุกทุกคนเลย
เห็นแล้ว โอ้โห แล้วพี่เขาหมวกสี่เราโรบินฮูดด้วยนะ
น้องหนึ่ง พี่ก้าวต้องต้องโชว์ความแม่นดีวะพี่ธนู
ไป
โอ้โหหยอชิบหายเลยกะยังไงเนี่ย ตุ้ม ตุ้ม
อุ้ยจริงที่โดนตัวเองไอ้สัส
เออแล้ว เจอกอซ่าไล่คออะไรอีกเนี่ยมันโผล่มา
โอ้ว่า snipe ดีแล้วจริง
เฮ้ยหลังยิงมา
Is down.
ๆเฮ้ยอ้าวเชี่ยหลังโดนเหรอ ใครโดนใครน็อกวะ
โอ้ยเฮียคนยิงมาเต็มเลย
Is down.
อ้าวโอ้เชี่ยโดนออฟ โอ้โห
เอาโรบินฮูด
แบม
ไม่ได้มี
เฮ้ยบอสชุบหน่อยบอสชุบหน่อย ออฟนะ เฮ้ยมันมาแล้ววะ มันมาเอาคืนแล้ววะ เฮ้ยข้างหลัง ข้างหลัง ไอ้บอส โอ้ยมันยิงไม่ตายถิวยิงตั้งหลายนัดไม่ตายเลย
น็อกแล้วยิงน็อกแล้ว
เดี๋ยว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 โรบินฮูดเจ็บโรบินฮูดเจ็บ โรบินฮูดเจ็บปวดและรวดร้าว ชิบหาย
ตายแล้วพี่ข้างหน้าข้างหน้า
โอ้ยมันอาร์พีจียิงกู
เธอพี่ ก็ลืม
ไอ้เหี้ยมึงไม่ตายสักทีวะ
อาร์ พี จี เออมันถึกอะบอกแล้วเล่นไม่ได้ไอ้เหี้ยเอาไปดูด้วยถ้ามันมี
กูก็ลืมที่กูใช้ธนู
หมวกสี่ไง
นี่ไงสัตว์
เออ
นี่ไงนี่ไง หืมหืม
มาชุบชุบก่อน
เฮ้ยมีอีกมีอีกระวังระวังมีอีก
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงใครอยู่ใครมั่งเนี่ยแป๊บนึงโอ้โหมันนัวมากเฮ้ยหยุดหยุดโอุ้โห
ไปช บแบงค์ต่อ แล้วเป่าสมอง
พอนะตาเดียวพอนะอย่าหาทำนะรู้ป่ะ
ยิงน็อกไปแล้ว
โอ้โหแม่กูซ่ายิงมันตายเนี่ยโอ้โห damage เจ็ดร้อยไอ้เหี้ยเกินไปอะวะ
แต่มันไม่ตาย
นี่ damage จากโรบินฮูดอย่างเดียวเลยนะเนี่ย
ไม่ตายคน เฮียเราไปดู
โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายจุ๊กรู